ไป ไอ้นู่นขึ้นก่อนเนี่ยนู่นขึ้นก่อนเนี่ย
แล้ว
ไอ้นู่นขึ้นก่อนมันโซสูงไม่งั้นเดี๋ยวน้ำหนักมันจะถ่วงที่ไอ้ตัวเล็ก
คู่มา
ถอยหลังไปถอยหลังไป
มือทับเพื่อนขี้แตกว่ะ
เฮ้ยมาขึ้นมา ปั๊บปั๊บ มา ถอยหลังไหมเนี่ย
บอกลายัง
อย่าดิอย่าแกล้งหนูดิ
เร็ว
โอ้ยแม่จ๋าหนูทำไงหนูใส่อะไร
เร็ว ของนี่ไง
อีกอันนึงอ่ะ
ของ
อ๋อ อันนี้หนูต้องจับตรงนี้ใช่ปะ
จับห่วง พ่อจ๋าแม่จ๋า หนูทำอะไรผิดไว้หนูขอโทษ
อย่าแกล้งนะ
บอกยัง
ดูดิได้มันทำไมอ่ะไม่มองก็ไม่ได้อ่ะ
ลง YouTube ไง
ไม่ไหลเอายัง
เราอะพร้อมยัง
พร้อมหนูพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วลงเลย
ยังไปกูยัง อย่ายั้งดิ ต้องนั่งใช่ปะ
เออ
นั่ง
ขาไปข้างหน้าสไลเดอร์งานวัดอ่ะ
ขอคำหนึ่งได้ไหม โดดไปปุ๊บเพื่อชาติ
เอาอะไรอ่ะ
เพื่อชาติ
ไม่
โดดก่อนโดดก่อนแล้วค่อย
มันไม่ยอมข้างหลังมันไม่ยอมไป
ไป
เพื่อชาติใช่ปะ
จับนี้
จังไหนอ่ะ
ร้องจนกว่าจะถึง
เพื่อชาติ
เพื่อชาติ
ดัง
ไม่ใช่เพื่อชาติ